โอเคสำหรับคลิปนี้นะ เดี๋ยวผมจะทำการฟาร์มเหมือง diamond ในโซนที่สามนะ ในเวลาประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง ดูดิว่าจะได้ gem ทั้งหมดเท่าไหร่นะ แต่เท่าๆที่ผมไป ลองฟาร์มมาดูก็อ่าแบบไม่มีพวกเออคูณแบบคูณผลไม้เนี่ยอ่าฟาร์มกล่องใหญ่นะทุกคนก็ได้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ่อหนึ่งร้อยห้าสิบ เอ็ม ประมาณนี้เท่าเดิมเลย เหมือนแบบว่า เขา buff ในเรื่องของเอ่อได้ได้แบบ เหมือนเขา buff ในเรื่องของได้ gem มาก็ไม่รู้ คือผมยังไม่มีผลไม้เลยก็มันอาจจะ มันอาจจะเกี่ยวกับเรื่องมันอาจจะได้ loot bag มั้งทุกคน ผมขอไปเก็บส้มแล้วก็เออแอปเปิลเนี่ยให้ครบสองร้อยก่อนนะทุกคน ดูดิว่าเอามาฟาร์มแต่ละกล่องว่ามันจะได้เท่าไหร่กันนะอ่าลองกดดูสักกล่องหนึ่ง อืมหน่วงเลยนะ เซิร์ฟวีช่วงนี้หน่วงมากเลย อ่าโอเคทุกคนเดี๋ยวผมขออนุญาตไปเก็บเออผลไม้ก่อนแล้วกันไปไปอ่าโอเคทุกคนอาจจะไม่ถึงสองร้อยผลแต่ก็คูณ สองจุดห้า อยู่นะ ส่วน damage ก็เกือบเกือบเท่าๆกันเลยทุกคนก็ส่วนอื่น อันอื่นก็ช่างมันเถอะในเวลาระยะเวลาหนึ่งชั่วโมงจะฟาร์มได้ทั้งหมดเท่าไหร่กันนะ อ่าโอเคทุกคนเดี๋ยวจะเริ่มจากศูนย์ gem แล้วกันนะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูภายหลังว่าดูว่าเราจะได้ทั้งหมดเท่าไหร่ไปไปดูกันเลย